ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ่อมพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับวงน้องวันนี้นะครับน้องพี่ก็จะมาสอนรับตัวละครฟรีๆนะครับน้องไม่ว่าจะเป็นตัวละครโคโน่นะครับวงน้องหรือว่าตัวละครในเกมนะครับน้องพี่บอกเลยนะครับวงน้องวันนี้พี่จะมาสอนรับตัวละครฟรีๆนะครับน้องแล้วก็จะมีทางด้านของกระทะฟรีๆด้วยนะครับแล้วก็ของฟรีเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าเป็นสายฟรีเข้ามาดูคลิปนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับไม่พลาดแน่นอนนะครับวงน้องเพราะว่าคลิปนี้แจกของฟรีเยอะมากนะครับเนาะแล้วก็วันนี้นะครับพี่จะมาเฉลยด้วยนะครับแล้วก็จะมีการแจกโค้ดด้วยนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะพี่จะมาเฉลยนะครับวงน้องเมื่อวานยังมีคนจำได้หรือเปล่านะครับที่พี่ให้โหวตหมายเลข1กับหมายเลข2นะครับวันนี้พี่จะมาเฉลยเลยละกันนะครับเนาะพี่ขอเฉลยเลยละกันนะครับวงน้องหมายเลขที่ชนะในสัปดาห์นี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของหมายเลข2นั่นเองนะครับวงน้องก็คือเป็นทางด้านของตัวละครโคโน่นั่นเองนะครับน้องก็จับเป้าหมายเลยนะครับสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าอยากได้ตัวละครโคโน่นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับน้องวันนี้มีแจกตัวละครโคโน่แน่นอน 100% นะครับวงน้องก็คือจะเป็นทางด้านของตัวละครโคโน่นะครับที่ชนะในสัปดาห์นี้นะครับน้องก็คือพี่ให้โหวตหมายเลข1นะครับก็เป็นทางด้านของลูกซองม่วงนะครับแล้วก็หมายเลข2นะครับวงน้องเป็นทางด้านของตัวละครโคโน่นะครับเนาะวันนี้นะครับวงน้องเป็นทางด้านของตัวละครโคโน่นะครับที่ชนะไปนะครับวงน้องเพราะว่ามีคนโหวตกันมาเยอะมากนะครับเนาะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่จะแจกให้เลยละกันนะครับวงน้องก็จับประมาณเลยนะครับสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าอยากได้ตัวละครโคโน่นะครับเนาะคลิปนี้มีแจกแน่นอนนะครับวงน้องเราก็คลิปนี้นะครับเนาะก็เปรียบว่าพี่จะมาสอนรับตัวละครฟรีๆเหมือนกันนะครับวงน้องเราก็สอนรับของฟรีเยอะมากนะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรม Booyah นะครับวงน้องจะอัปเดตเข้ามาแบบครั้งใหญ่เลยนะครับเนาะก็คือครั้งนี้นะครับวงน้องแจกของเยอะมากนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะสอนรับเลยละกันนะครับเนาะว่าอันไหนรับยังไงบ้างแล้วก็จุดไหนรับได้ยังไงบ้างนะครับวงน้องนี่เลยนะครับวงน้องก็คือวันนี้นะครับเนาะกิจกรรม Booyah ได้อัปเดตเข้ามาแล้วนะครับวงน้องก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรม Booyah นะครับที่พี่รายงานล่วงหน้าไปก่อนเลยนะครับวงน้องก็คือประมาณต้นเดือนแล้วนะครับเนาะพี่รายงานไปแล้วนะครับวงน้องก็อย่างนี้เลยนะครับเนาะก็คือเดือนนี้ได้อัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะแล้วก็วันที่เล่นได้จริงๆนะครับวงน้องก็คือวันที่ 12 เดือนนี้นะครับเนาะก็สามารถเล่นได้นะครับสามารถรับได้ทุกคนด้วยนะครับเนาะก็คืออันแรกที่ทุกคนจะได้เลยนะครับก็เป็นทางด้านของตัวละครฟรีๆนะครับเนาะที่แบบว่าไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเพียงแต่น้องเข้ามา login แล้วก็รับไปได้เลยแบบฟรีๆนะครับวงน้องก็ถือว่าเป็นตัวละครที่โหดมากๆเลยนะครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับวงน้องก็คือจะมีทางด้านของสเก็ตบอร์ดนะครับเนาะที่มาแจกให้ฟรีๆนะครับก็เป็นทางด้านของสเก็ตบอร์ด Booyah นะครับเนาะเข้ามาแจกพร้อมร่วมนะครับแบบฟรีๆเลยนะครับวงน้องก็คือตั้งแต่วันที่ 12 จนถึงวันที่ 29 นะครับเนาะทุกคนจะได้รับนะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของตัวละครฟรีๆนะครับเนาะ skin รถฟรีๆนะครับวงน้องเราก็จะมีทางด้านของชุดผู้หญิงฟรีๆด้วยนะครับเนาะก็จับเป้าหมายเลยนะครับวงน้องเราก็กิจกรรมที่สามารถเล่นได้ในวันนี้นะครับวงน้องหรือว่าสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็มีเหมือนกันนะครับวงน้องก็นี่เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้กระทะตัวนี้นะครับเพียงแต่น้องเข้าไป Booyah หรือว่าชนะ 5 เกมเท่านั้นนะครับเนาะก็สามารถมารับตรงนี้ได้เลยนะครับวงน้องแต่กิจกรรมนะครับเนาะยังไม่สามารถรับได้วันนี้นะครับวงน้องก็คือที่แน่ๆนะครับเนาะวันที่อัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็คือวันที่ 12นะครับเนาะก็สามารถเล่นกิจกรรมตัวนี้ได้นะครับวงน้องก็จับเป้าหมายเลยนะครับเนาะแล้วก็กิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องก็คือสามารถแลกได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าอยากแลกกิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องวันนี้ก็สามารถแลกได้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่แลกให้ดูเลยนะครับวงน้องว่าแลกได้จริงๆนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทางด้านของโปรไฟล์นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เข้ามารับกันได้แบบนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าอยากได้อะไรก็แลกได้เลยนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นโปรไฟล์นะครับวงน้องพื้นหลังนะครับเนาะเราก็มีสเก็ตบอร์ดตัวนี้ด้วยนะครับวงน้องที่แบบว่าออร่าจัดหนักจัดเต็มมากๆเลยนะครับเนาะสำหรับสเก็ตบอร์ดตัวนี้นะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าทุกคนนะครับสามารถแลกได้ในวันนี้เลยนะครับเนาะวันนี้ก็เปิดให้แลกแบบนี้แล้วนะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะในนี้นะครับวงน้องก็มีเยอะแยะมากมายให้เราแลกนะครับเนาะก็สามารถแลกได้เลยนะครับวงน้องไม่ว่าจะเป็นผ้าปิดปากนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็แลกได้วันนี้เหมือนกันนะครับเนาะเพียงแต่น้องมีโทเค็นนะครับครบ 5 อันก็แลกได้เลยแบบฟรีๆสามารถแลกได้ยกเซิร์ฟด้วยนะครับเนาะแล้วก็กิจกรรม Booyah นะครับวงน้องก็คือจะมีทางด้านของการเก็บโทเค็นด้วยนะครับเนาะเพื่อไปแลก skin ปืนฟรีๆนะครับวงน้องก็เป็นนี่เลยนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ UMP นะครับที่เราจะได้ฟรีๆนะครับเนาะฟาร์มมานะครับวงน้องมีลุ้นถาวรด้วยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของ AN ด้วยนะครับเนาะแล้วก็ UMP ตัวนี้นะครับก็เคยมาแจกแล้วนะครับวงน้องเอากลับมาแจกอีกครั้งนึงนะครับเนาะที่แบบว่าสามารถอัพเลเวลได้ด้วยนะครับวงน้องแล้วก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะสำหรับ UMP ตัวนี้นะครับวงน้องแล้วก็นี่เลยนะครับสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าอยากได้ AUG นะครับเนาะที่แบบว่ากิจกรรมเมื่อก่อนนะครับเป็นกิจกรรมแข่งโปรลีนะครับเนาะให้เราเข้าไปดูให้ครบ 300,000 คนนะครับวงน้องแต่ไม่ถึงนะครับเนาะวันนี้นะครับวงน้องก็คือ GM ใจดีมากๆเลยนะครับเนาะอยากให้สายฟรีอยู่รอดนะครับวงน้องก็คือวันนี้เอามาแจกฟรีๆนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้นะครับจะสามารถเล่นได้วันที่ 11 เป็นต้นไปนะครับเนาะก็เป็นการล็อกอินครบ 5 วันนะครับวงน้องก็คือไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเนาะเพียงแต่วงน้องเข้ามาในเกมแล้วก็รับไปแต่ละวันได้เลยนะครับวงน้องก็จะมีทางด้านของบัตรสร้างห้องนะครับเนาะบัตรกรอย่อนะครับวงน้องบัตรเพชรแล้วก็บัตรก่อสร้างด้วยนะครับวงน้องแล้วก็ที่แรงเลยนะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของ skin ปืน AUG นั่นเองนะครับวงน้องก็คือแบบว่า skin ปืนตัวนี้นะครับเนาะก็คือ damage 1นะครับแล้วก็เจาะเกราะ1นะครับเนาะก็แรงมากๆเลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะจะเป็นอีก skin ปืนหนึ่งนะครับที่โกงมากๆเลยแล้วก็ได้ฟรีๆด้วยได้ถาวรด้วยนะครับวงน้องก็จับเป้าหมายเลยนะครับสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าอยากได้ skin ปืนถาวรนะครับเนาะเกมของเราก็มีแจกนะครับแล้วก็มีแจกหลาย skin ปืนด้วยนะครับวงน้องก็คือมีเยอะเลยนะครับเนาะเดือนนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเป็นเดือนแห่งการแจกของฟรีจริงๆนะครับสำหรับเดือนนี้นะครับวงน้องเราก็ของฟรียังไม่หมดเท่านี้นะครับวงน้องก็คือสำหรับของฟรีนะครับเนาะก็จะมีทางด้านของแผนที่ตัวใหม่นะครับวงน้องที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับวงน้องอันนี้นะครับเนาะก็มาแจกฟรีๆให้ด้วยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็ถือว่าสายฟรีจะได้รับทุกคนแน่นอนนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้นะครับสามารถเล่นได้ตั้งแต่วันที่ 10 เป็นต้นไปนะครับเนาะจนถึงวันที่ 14 นะครับวงน้องก็คือจะมี patch ใหม่อัปเดตเข้ามานะครับเนาะแล้วก็ลงไปเล่นได้เลยนะครับวงน้องก็ง่ายนิดเดียวนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมนะครับวงน้องก็เท่านี้เลยนะครับเนาะก็อัปเดต patch ใหม่เข้ามาแล้วก็ลงไปเล่นแล้วก็นี่เลยนะครับวงน้องออกมารับของตรงนี้ได้เลยสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่า อยากได้ของฟรีๆอยากได้ของ rare ๆนะครับเนาะกิจกรรมมีแจกเยอะมากนะครับวงน้องเราก็อัปเดตเข้ามาพร้อมกันเลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ skin ปืนฟรีๆอยากได้ตัวละครฟรีๆนะครับเนาะก็มีแจกให้แบบนี้เลยนะครับวงน้องก็สุดจะจัดเลยนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของ skin ระเบิดฟรีๆด้วยนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็คือมีมาเชเต้ฟรีๆด้วยนะครับเนาะ skin ระเบิดฟรีๆนะครับวงน้องเราก็ตัวละครฟรีๆนะครับเนาะกิจกรรม Booyah ก็มีประมาณนี้นะครับวงน้องก็มีลุ้นเพชร 19,999 ด้วยนะครับวงน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะมาน้องๆเรามาเข้ากิจกรรมแจกโค้ดของเราดีกว่านะครับวงน้องก็คือวันนี้นะครับเนาะพี่ไปทำโค้ดกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวงน้องก็คือเป็นโค้ดตัวละครโคโน่1ตัวนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะใครที่ได้ไปนะครับวงน้องก็โชคดีมากๆเลยนะครับเนาะเพราะว่ามีคนขอกันมาเยอะมากหรือว่าคอมเมนต์กันมาเยอะมากนะครับเนาะสำหรับตัวละครโคโน่นะครับวงน้องวันนี้นะครับเนาะพี่ก็เลยแบบว่าจะมาแจกให้เลยละกันนะครับวงน้องพี่ไปทำโค้ดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะเราก็แพงด้วยนะครับวงน้องก็คือแพงกว่าซื้อปกติอีกนะครับวงน้องเพราะว่าเป็นการทำโค้ดนะครับเนาะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่ขึ้นโค้ดมาให้ตรงนี้เลยละกันนะครับวงน้องก็สามารถเอาไปใส่กันได้นะครับเนาะทุกคนเลยนะครับวงน้องแต่มีสิทธิ์ได้1คนเท่านั้นนะครับเนาะก็เท่ากับว่าใครเร็วใครได้นะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแต่ถ้าคนไหนที่ไม่ได้นะครับวงน้องก็คืออย่าลืมนะครับเนาะกลับมาคอมเมนต์นะครับวงน้องเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้เลยละกันนะครับเนาะคนไหนที่แบบว่ายังไม่ได้โค้ดจากพี่นะครับวงน้องก็คือแบบว่ากลับมานะครับเนาะว่าขอโค้ดจากพี่นะครับวงน้องขอโค้ดหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็คอมเมนต์อะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับวงน้องมาน้องๆเดี๋ยวพี่แจกโค้ดให้เลยละกันนะครับเนาะสำหรับเรื่องโค้ดนะครับเดี๋ยวพี่ขึ้นให้ตรงนี้เลยละกันนะครับวงน้องนี่เลยนะครับวงน้องก็เป็นโค้ดตัวนี้เลยนะครับเนาะก็คือตอนนี้พี่ขึ้นให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวงน้องก็รีบเอาไปใส่กันได้เลยนะครับเนาะก็คือสามารถใส่ได้ทุกคนนะครับเนาะแต่มีสิทธิ์ได้1คนเท่านั้นนะครับวงน้องโค้ดตัวนี้นะครับเนาะจะมีทางด้านของตัวละครโคโน่อยู่ในโค้ดนะครับวงน้องก็รีบเลยนะครับเนาะตอนนี้นะครับวงน้องพี่บอกแล้วนะครับเนาะว่าวันนี้พี่จะมาแจกโค้ดนะครับวงน้องก็คือใครที่แบบว่าเข้ามาดูคลิปพี่นะครับเนาะก็เข้าเกมรอได้เลยหรือว่าเข้าเติมโค้ดรอได้เลยนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมคนไหนที่ไม่ได้นะครับวงน้องกลับมาคอมเมนต์ได้เลยนะครับเนาะว่าขอโค้ดหน่อยพี่อะไรประมาณนี้นะครับวงน้องก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่ายังไม่ได้นะครับวงน้องเราก็พี่บอกเลยนะครับเนาะอันไหนที่พี่พอแจกให้ได้เดี๋ยวพี่ทำการแจกให้ละกันสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าเป็นสายฟรีอยากได้เพชรจากพี่อยากได้ตัวละครจากพี่นะครับเนาะพี่มีแจกทุกๆสัปดาห์อยู่แล้วนะครับเนาะแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าเป็น FC คนใหม่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับเนาะก็ฝากกดติดตามหน่อยละกันนะครับคนละ1ทีเท่านั้นนะครับวงน้องก็คือเข้ามาแล้วนะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับวงน้องปุ่มไลค์ปุ่มแชร์ปุ่มกดติดตามนะครับเนาะอยู่ใต้วิดีโอเลยนะครับวงน้องก็ฝากกันหน่อยละกันนะครับเนาะคนละ1ทีเท่านั้นนะครับวงน้องแล้วก็คลิปนี้นะครับสำหรับวงน้องคนไหนที่แบบว่าอยากสนับสนุนพี่นะครับเนาะก็คือไม่ต้องเสียตังค์ donate ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลยนะครับเพียงแต่เข้ามาแล้วเราก็กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนพี่เต็มที่นะครับวงน้องก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็น FC คนใหม่หรือว่า FC คนเก่านะครับก็สามารถกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับเนาะแล้วก็ทุกการกดไลค์กดแชร์นะครับสามารถกลับมาคอมเมนต์ได้นะครับเนาะก็คือให้พี่รู้นะครับวงน้องก็คือ วันไหนที่พี่แจกของนะครับเนาะพี่จะแจกให้คนกดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันนะครับน้องๆสำหรับใครที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆจากพี่อยากได้ตัวละครจากพี่นะครับเนาะพี่ก็มีแจกให้แบบนี้เลยนะครับน้องๆพี่ช่วยสายฟรีเต็มที่แน่นอนนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับน้องๆพี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับน้องๆว่าจะเป็นอะไรยังไงนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับน้องๆบ๊ายบาย